เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามราตรีการยังคืนและคลานเข้ามากราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้การเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด
สวัสดีครับพชร พูลเจริญภักดีครับ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหาสัตตาธิราช สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีก็เสด็จ พระดำเนินเยือนอาณาจักรภูฏาน อย่างเป็นทางการตามคำเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดี แห่งภูฏานระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 มกราคมนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพภารกิจของพ่อหลวงร.10เนี่ยเสด็จปฏิบัติภารกิจ ตามคำเชิญของ อาณาจักรภูฏานครับก็ขอ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยและพระราชินีทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้า นายพชร พูลเจริญภักดีและคณะครับ ครับ เราจะเห็นได้ว่า ทุกครั้งที่มีเรื่องราวไม่ดีเนี่ย พ่อหลวงร.10ก็จะพระราชทาน ความช่วยเหลือตลอดนะฮะ ไม่ใช่นักการเมืองบางประเภทอมลึงม่าน อมลึงลุงแซมนะครับ ผมเห็นความเลวร้ายของนักการเมืองที่พยายามเรียกตัวเองว่าเป็นนิมิตเก่านิมิตใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ความจริงก็ดี ประเทศไทยเราก็ผมก็พูดกี่ครั้งผมก็พูดอย่างนี้นะฮะพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ หลังรัฐธรรมนูญ60ประกาศใช้เนี่ย แต่ว่าพรบอำนวยความสะดวก2558เนี่ย ใช้บังคับก่อนรัฐธรรมนูญ60นะฮะแล้วก็ยังใช้บังคับอยู่นะฮะ หลัง จากรัฐธรรมนูญ60ประกาศใช้เนี่ยเราก็จะเห็นนักการเมือง หลายประเภทโดยประเภทเพราะวาทกรรมนะฮะผมก็ไม่ว่าก็เป็นเรื่องของพวกท่านแล้วก็เกิดนักการเมืองสายพันธุ์ใหม่หลายแต่บางคนก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเคลื่อนไหว ทำลายเด็กเยาวชนบางคนก็ เป็นลูกขุนนาง ขุนนางบางคนก็เป็นขุนนางเงินทอน ทวนน้ำบ้างตามน้ำบ้าง มันก็เป็นเรื่องของคุณนะฮะ เพราะประเทศไทย10 ปีที่ผ่านมามันก็ มีทั้งดีและไม่ดีเหลิงเจิ้งเลอะเทอะก็เยอะนะครับเพราะว่า บางครั้งมีการกระทำความผิดกฎหมายต่างประเทศ เราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ผิดกฎหมายไทย อันนี้คือความจริงที่เกิดนักการเมืองหน้ากากดอกซ่อนกลิ่น และปัจจุบัน เกิดกวนการเมืองดอกซ่อนกลิ่นและเกิด คนบางคนที่เคลื่อนไหวแบบดอกซ่อนกลิ่นแบบหน้ากาก ขี้กากและอะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นว่า ขบวนการเตะตัดขาคนดีเกิดขึ้นมากมายหลากหลายมีวิธีการ ต่างๆนานา อาคารสตงเนี่ยก็ เป็นตัวอย่าง ของความไม่ดีไม่งาม ที่ ถล่มทลายเพื่อ ประจานเรื่องราวที่ไม่ดีก็ขอขอบคุณชื่นชมท่านเอกนัฏพร้อมพังนะฮะก็ อ่านข่าวท่านก็เห็นไหมฮะยกเครื่อง คณะกรรมการมาตรฐานอุตสาหกรรมเดี๋ยวขออ่านก่อน ต้องดูครับเอกนัฏยกเครื่องคณะกรรมการมก.นี่ครับเห็นไหมฮะ ท่านเอกนัฏท่าน ยกเครื่องคณะกรรมการมก.ใหม่หมดเลย นี่เจ๋ง คืออันนี้ขอชื่นชมนะฮะเป็น รัฐมนตรีเจน Y วัย40 39 40เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับนายกอิงเจน Y เนี่ย แล้วก็ มีความสามารถในการใช้คนแล้วก็ อย่างช่วงรัฐบาลเศรษฐานี่ผมเครียดคนไทยก็เครียดคนพิษโลกก็เครียดคนตากคนแม่สอดยิ่งเครียด คนมหาชัยสุดเครียด เพราะสังกะสีแคดเมียมมีเท้าเดินได้และคนในประเทศไทยเขาก็เครียดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกสินค้าไม่ได้มาตรฐานกรรมจีนเทาเหลืองเจิ้งฮะ พี่น้องผมนี่อยู่บางคอนโดนี่งงมากเลยเขาสร้างคอนโดมาเป็น10 กว่าปีแล้ว วันนี้นิติให้คนจีนมาเปิดร้านสร้างความเสียหายเยอะอันนี้เอาไว้ไม่พูดนะฮะ แต่พูดวันนี้ก็คือขอบคุณทุกท่านที่รักษาประเทศไทยไว้ ขอบคุณอีกครั้งท่านแม่ทัพภาคที่3ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค3ขอบคุณผู้ใหญ่แม่ทัพใหญ่พลโทอมฤทธิ์บุญสุยาที่รักษาไม่พม่าหนีเข้าเมืองฉกราชย่าสกจุลศรี จับแหลกไอ้พวกหลบหนีเข้าเมืองเห็นไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องชื่นชมพี่น้องทหารหารชื่นชมพี่ปูบิ๊กปู รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในครับ นี่แหละเราถึงบอกว่า เราถึงจำเป็นต้องมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในอาณาจักรนะฮะ พวกนักการเมืองบางประเภทประเภทอมลึงม่านอมลึงลุงซามเนี่ยอมลึงฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยฮะตัดจริตตอแหล อยากจะให้ยกเลิกกองอำนวยรักษาความมั่นคงภายในและอาณาจักร แต่ผมก็ว่าผมโชคดีนะได้ รัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อ แม่ทัพใหญ่เนี่ยนะฮะ ภูมิธรรมเวชยชัยเคยเป็นสหายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ไปบอกต่อพวกนักการเมืองที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว จะได้ไปบอกต่อนักการเมืองที่อมลึงพม่าอม ลึงฝรั่งตาน้ำข้าวครับไอ้ที่นี่ประเทศไทยฮะที่ผมเกิดแล้วนั่งคุยกับคุณอยู่เดี๋ยวนี้ นะฮะคนพิษโลกเนี่ยจะรู้ผมใช้ชีวิตพิษโลกประกอบสัมมาชีพพิษโลกแต่23 ตุลาคม 2523 ไปหมดนะฮะสมัยก่อนไปเนินเพิ่มกันมามัดคงอิวไปหมดนะฮะ แต่เห็นนักการเมืองน้ำดีเช่น ท่านรัฐมนตรีโกศลไกรฤกษ์ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ครับสองท่านน้ำดีให้ความสำคัญกับ ประชาชนและทั้งสองท่านเนี่ย ชอบเรียกว่าตัวเองเป็นผู้แทนใช่ไหมฮะ แล้วทั้งสองท่านก็ให้กำเนิดนักการเมืองเยอะแยะจนกระทั่งเนี่ยคนดีเนี่ยพงษ์มนูทองหนักเห็นไหมฮะ นี่เรามีนักการเมืองคนดี ก็ถือโอกาส เป็นตัวแทนชาวพิษโลกขอบคุณท่านจุติไกรฤกษ์นะฮะ อันนี้คือความจริงเพราะว่าบางคนเนี่ยอมสากครับ อมสาก จนท่านจุติไกรฤกษ์มาพูดเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีพม.ผมจำไม่ผิดเนี่ย เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยสืบสานรักษาต่อยอด ขณะนั้นเนี่ยสมัยลุงตู่สองเนี่ยท่านจุติก็บอกว่าการเป็นรัฐมนตรีก็ดี เป็นนักการเมืองก็ดีอย่าอมสากหรือเป่าสากครับ อันนี้ก็จริงอันนี้ผมถึงจะไม่ต้องอมสากไม่เป่าสากไง ถึงได้บอกว่าวันนี้เนี่ย คนไทยต้องตั้งหลักอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปหลงคารม นักการเมืองวาทกรรมนะครับ ถนนหนทางสุขเส้นทางเนี่ย ล้วนเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจล้วนไปตาม แนวทางของ กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมทางหลวงเนี่ย เวลาเราขึ้นทางด่วนเนี่ยผมก็คิดถึงท่านสมัครสุนทรเวชครับพูดกันตรงๆเลยเราจะไปโกหกหลอกลวงตอแหลตนเองยังไงอ่ะต้องพูดความจริงฮะในสมัยนั้นเนี่ยท่านสมัครผมอายุ20ต้นๆแดงเศษๆนิดๆเพิ่งขึ้นไปพิษโลกใหม่ๆท่านสมัครเป็นรัฐมนตรีคมนาคมพี่ยิ่งท่านยิ่งพันธ์เป็นเลขา กระทรวงครับผมก็จะรู้จักท่านแฝงการทางเขตการทาง มากมายพอท่านยิ่งพันธ์มาเป็นรัฐมนตรีทบวงเนี่ยเราก็ได้รู้แล้วว่าหัวใจของท่านยิ่งพันธ์ทำไมจะตั้งมอนเรศวร พอมาท่านเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์เราก็รู้เรื่องราวของกระทรวงวิทยาศาสตร์นะอันนี้คือความจริงทุกอย่างนะฮะ ผมนึกบอกว่าบางครั้งผมก็ต้องขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ก็ทำให้ผมได้รู้จัก กรรมาธิการวิทยาศาสตร์ของสสโจเนี่ยประธานโจบ้านผมสมุทรปราการไม่ไกลกันเนี่ยนะฮะ ผมอยู่บางหลวงบางพลีประธานโจก็อยู่เนี่ยเทพารักษ์เนี่ย ไกลๆกันนะฮะ เสร็จแล้วผม หลังจากนั้นผมก็ยังเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาท่านสันศักดิ์งามพิเชษเนี่ย เราก็ได้เรียนรู้ได้อะไรเยอะฮะแต่ว่าพิษโลกให้ความรู้ผมเยอะ นครไทยเนินเพิ่มพวกนี้ให้ความรู้เรื่องพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนบางกลางเท่า ต้นจำปาขาวเนี่ยผมจะต้องทำเรื่องต้นจำปาขาว เพราะว่าบางครั้งประวัติศาสตร์ไม่ได้เขียนนะฮะ เพื่ออะไรให้คนรุ่นหลังได้สำนึกสำเนียกในบุญคุณ พระมหากษัตริย์ธิราชครับ สุโขทัยผมทำไปแล้วแต่ผมก็จะทำใหม่ เมืองเก่านะฮะจากสุโขทัย มาอยุธยาผมไปดูวังจันทร์เกษมแต่ผมก็จะต้องทำใหม่ทำให้มันดีขึ้นเพราะที่ผ่านมา เราต่อสู้กับคนไม่ดีระดับ10ระดับ11ระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีระดับอะไรเยอะบางคนก็เป็นสสสวเพราะมัน เฮ้ยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่ว่าที่นี่ประเทศไทยเราต้องอดทนเพื่ออะไรไหมครับ อดทนไว้เพื่อรักษาชาติ ศาสตร์กษัตริย์ครับ ความเป็นชาติไทย มีประวัติยาวนานนะฮะ จากสุโขทัยธานีอยุธยากรุงศรีกรุงธนบุรี แล้วก็มารัตนโกสินทร์โดยพ่อหลวงรัชกาลที่1สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและก็แผ่นดินพ่อหลวงร.10เนี่ย วันนี้ถึงผมบอกว่า ฝากท่านเสมาหนึ่งด้วยครับ โอเคเข้าใจเพราะว่า ในช่วงหนึ่งเนี่ยในช่วงหนึ่งก็บอกว่าการสอนการเรียน ประวัติศาสตร์กลับมาแล้วครับแต่ครูประวัติศาสตร์ผลิตทันไหมอันนี้ผมก็ต้องมอบหมายให้ท่านเสมาหนึ่งนะครับเพราะเวลานี้ก็ ท่านอนุทินดูจากรูปท่านก็ ไปถวายงานอยู่ที่ภูฏานนะผมดูจาก นะดูจาก TikTok ดูจากเนี่ยก็ แต่ว่าพอมาดูข่าวของรัฐบาลก็ พรุ่งนี้มะรืนนี้นายกอิงก็จะไป นครพนม เมืองของรัฐมนตรีช่วยมณพรมนพรเจริญศรีเนี่ย ครับอันนี้คือ ความจริงในประเทศไทย เมื่อวานมันก่อน ก็ลุงโทนี่ก็อยู่เชียงใหม่ตบน้ำดำหัวเนี่ยนะฮะ เราก็เห็นผู้อำนวยการพรรครวมไทยสร้างชาติเสหิกับน้องชาย พลตำรวจโทไทยลงแล้วก็ เห็นพี่ๆทั้งหลายอยู่ ที่นั่น กันมากมาย ที่เชียงใหม่นะฮะเนี่ยอันนี้คือความจริงว่า นี่คือความงดงามของประเทศไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และก็มีความงดงาม ที่เป็นรัฐบาลผสมที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานคือ หลายปีที่ผ่านมาพวก ไม่รู้จะพูดยังไง คือเราจะบอกเขาไม่ดีก็ไม่ได้แต่ว่า มัน กฎหมายไทยบอกว่าเขาดีแล้วไม่ผิดแล้วก็เขาก็เป็นอะไรได้มีตำแหน่งได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ที่นี่ประเทศไทย หากฝรั่งตามน้ำข้าวมาทำอะไรผิดในประเทศไทยมันก็ต้องขึ้นกฎหมายไทยครับ วันนี้คนไทยเราต้องให้กำลังใจ ตัวเราเองนะฮะผมมีความสุข ที่ถนนบางนาตราดเปลี่ยนชื่อเป็นถนนเทพรัตน์ครับ นี่ผมมีความสุขมากนะฮะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงเหตุผลต่างๆนะฮะ อันนี้คือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ล้วนมาจาก ผมใช้คำพูดยังไง ความเหนื่อยยาก เลือดเนื้อของบูรพมหากษัตริย์ที่ราชทั้งนั้นเลยนักการเมืองท่านทั้งหลายก็ที่ดีก็มีครับ พระองค์พ่อหลวงร.9ถึงให้ส่งเสริมได้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง พ่อหลวงเราสืบสานรักษาต่อยอด แต่ว่า ในยุคโลกาภิวัตน์มันก็มีต้นทุนหมดสตาร์ทรถชึกน้ำมันละจะใช้รถไฟฟ้าก็ต้อง จ่ายค่าชาร์จไฟมีค่าใช้จ่ายแจกใบปลิวทำไอทีทำโซเชียล แต่ว่าสิ่งที่นักการเมืองได้รับคือ นี่ข้าราชการเขาบอกผมนะฮะ คุณเป็นสสแป๊บเดียวคุณได้สายสะพายแล้วครับ เงินเดือนสารพัดครับ แล้วผมก็เจอบางคนก็เป็นระดับ10ระดับ11แต่ลูกเขาไม่ได้เล่นการเมืองแล้วเขาก็บอกว่าพรรคพวกเขาเนี่ย ที่เป็นระดับ10 11เนี่ย ก็ให้ลูกไปเล่นการเมืองครับมีลูกหลายคนก็ยากไปคนนี้ไปอยู่พรรคนี้เวลาคนนี้เป็นรัฐบาลพ่อก็ยังโอเคอยู่ลูกคนนี้ไปอยู่พรรคนี้พันยกนี้กลับเป็นรัฐบาลก็โอเคอยู่ ไอ้นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในยุค 2568 ซึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าการเมืองไทยจะเป็นนิมิตใหม่ครับ แต่นิมิตหมายทางการเมืองขณะนี้มัน เหลาเย่เหม็นเฉาหยำฉวาผมพูดไม่ออกเลย ครับ เอาละไม่เป็นไรครับทุกอย่างก็โอเคแล้วดีขึ้นขอบคุณนายกอิงที่เอาจริงเร่งเรื่องราวของสตง.ครับจะใช้เวลาอีกกี่วัน90วันเดี๋ยวเราจะรู้เรื่องสตง.เอาขอบคุณพี่จวบวงสุขเห็นภาพพี่จวบเป็นรถน้ำนายกทักษิณครับก็ต้องกราบเรียนพี่จวบท่านรองผบ.ตร.ว่า ฝากพี่จวบดูแลชาวเชียงใหม่ด้วยครับ ในสมัยพี่จวบเป็นชัยยะหนึ่งผู้จัดการภาคห้าไอ้โรงแรมเนี่ยมันยังไม่เกิดพี่จวบ ไอ้โรงแรม อิสราเอลเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะส่งจดหมายไปกราบเรียนพี่จวบครับโรงแรมอิสราเอลที่วัดต้นปูนวัดล่ำช้างเนี่ยครับ เพราะพี่จวบใน นักการเมืองเชียงใหม่ทุกคนรู้จักพี่จวบวงสุขดีนะฮะใจถึงพึ่งได้ ประชาชนทั่วไปน้องๆนักการเมืองก็ ฝากความหวังไว้พี่จวบคนเชียงใหม่ก็ฝากความหวังกับพี่จวบพลตำรวจเอกประจวบวงสุขและต้องฝากความหวังไว้กับ พิทักษ์หนึ่งผบ.ตร.ด้วยนะครับครับไม่เป็นไรครับ วันนี้ ประเทศเรามาถึงจุดนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องตั้งหลักคือคนไทยพวกเราเนี่ยฮะ จะบอกว่าอย่างอย่าไปฝากความหวังไว้กับนักการเมืองทั้งหมดนะครับ ฝากความหวังไว้กับนักการเมืองไม่บางส่วนฮะ ขอให้ประชาชนฝากความหวังไว้กับนัก การเมืองบางส่วนแล้วไปพิพากษา ในการเลือกตั้งคราวหน้าครับคราวนี้เราหวานอมขมกลืนทนกันไปนะฮะเพราะท่านเลือกนักการเมืองมาเอง แล้วนักการเมืองเขาก็ไปเลือกนายกทางอ้อม นายกก็ตั้งครม.ครับผมก็รู้ นายกเองก็ผืดผอมท่านเป็นคนรุ่นใหม่เจนบายปากกระจายตรงกันอย่างลุงทักษิณว่า ท่านก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกจะทำยังไงกันดีครับเอาอย่างนี้ ทำไงไม่ได้แล้วนะฮะเราก็ ร่วมกัน เป็นกำลังใจให้คนดีครับ ตามรอยพระบาทพ่อหลวงร.9ส่งเสริมคนดีให้ปกครองบ้านเมืองนะครับ ตามพระบรมราโชบายพ่อหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดครับ
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ